ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อนะคะ อันนี้คืออกสามสิบสี่นะคะ อกสามสิบสี่สีแดงนะคะ ตัวนี้คือลายที่หนึ่งนะคะ ลายที่หนึ่งสีแดง อันนี้คือสามสิบสี่นะคะ ลายที่สองเป็นแขน แขนสั้นนะคะ สามสิบสี่ตัวที่สอง สามสิบสี่สีแดง ตัวที่สามนะคะ อันนี้คือตัวที่สาม สามสิบสี่นะคะ ตัวที่สี่ อันนี้ตัวที่สี่ อันนี้คือสามสิบสี่สีเหลืองนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ สีเหลืองตัวที่หนึ่ง สามสิบสี่สีเหลืองตัวที่สองนะคะ อันนี้สี สีม่วงนะคะ สีม่วง สามสิบสี่นะคะ สีม่วง อันนี้ก็คือสีชมพูบานเย็นอกสามสิบสี่นะคะ อกสามสิบสี่ อันนี้ก็คือสีพีชอกสามสิบสี่นะคะ สีพีชอกสามสิบสี่ สีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงพาสเทลมีดอกไม้ปักอกสามสิบสี่นะคะ อันนี้ อันนี้สีชมพูบานเย็นมีดอกไม้ปักนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ อกสามสิบสี่ อกสามสิบสี่สีน้ำตาลนะคะ อกสามสิบสี่สีน้ำตาลมีโบแต่งด้าน ด้านล่างนะคะ แบบนี้ อันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงแขนสั้นกลีบบัว มีโบแต่งตรงนี้นะคะ ด้าน ด้านล่าง อันนี้นะคะ อกสามสิบสี่นะคะ แล้วก็สีเหลืองอกสามสิบสี่แต่งดอกไม้นะคะ กระดุมด้าน กระดุมเฉียงนะคะ สีเหลืองสามสิบสี่ สีเขียวมิ้นท์นะคะ อันนี้สีเขียวมิ้นท์สามสิบสี่ สีเขียวมิ้นท์อกสามสิบสี่นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ค่ะ เสื้อไหมลาวนะคะ ไหมสี่เส้นราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลายทาง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ